โอ้โหโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่งตรงนั้นไม่เฉยนะไม่อยากเตือนไป <laughs> ไม่มีอะไร หนูทะเลาะกับพิพาท เออ เยง
เสร็จพ่อเสร็จแม่ใครมาก็ไม่รู้เพคะ
เย
ไปดูลูกไป
ง
พระสหายสนิทหรือเปล่า เรียกกันขนาดนี้ต้องเป็นคนสนิทแน่ๆ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
เดี๋ยวฉัน
เลย
รางวัลจากสระบุรี
ออกไปดูเพคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ โอ้ ขอบคุณค่ะ อืมเกาหมดพอดีเลยเนี่ย เรื่องจริง <laughs> เจ๋ง
ออกมาแล้วเนี่ยจะเรียกนักหนาเนี่ย
โอ้โหบอกว่าเรียกอะไรนักหนากูก็เรียกหามึงเดี๋ยวมึงก็ต้องออกมาต้อนรับกูเดี๋ยวพวกกูมากูก็มีธุระใช่ไหมล่ะแต่มึงไม่ออกมาสักทีกูเรียกหญิงหญิงหญิงไปแน่มึงก็ไม่คิดเลยนะว่ากูจะเรียกนานไหมกูยืนอยู่คนเดียวตั้งนานกู
เออ ว่า โห พูดแค่นี้ดีแล้วพูดซะยาวเลยหายใจทางไหนเนี่ย
ตูดแล้วมั้ง
คนบ้าอะไรหายใจทางตูด
มึงเป็นไรมึงเป็นอะไรมึงจะโดนกูมึง
โอ้โหโหดซะด้วยเสร็จพ่อเสร็จแม่ไหมคะใครมาก็ไม่รู้หน้าตาอัปลักษณ์มากเลยไหมคะไม่สวยเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอยี่หวา
ไม่สวยเลยไม่สวย
จริงไหมคะ
คำมันพูดแหละมึงอะ
ขี้เหร่มาก
ขี้เหร่มากเออใช่จริงถูกทำไม
เจริญสุขเถิด
ยอมรับด้วย
เจอ
ข้าพเจ้าปิ่นสุวรรณยินดีที่ได้รู้จัก
หนู หนูมาคนเดียว
หนูมาคนเดียว
เป็นอะไร เสียงเป็นอะไรเหรอจ๊ะ พูดให้มันดังๆหน่อยไม่ได้หรือไงทำอ่อนอ้อนทำหน้าทำตาแลบลิ้นปิดตาทำไมนะคะ
เธอน่ะจีบปากจิบ
เจ้าพี่หันไปดูสิพี่ก่อนที่จะมาเถียง
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
หนูกลัวคนนี้
โอ้โห เสียงออดอ้อน
อย่าได้กลัวเดี๋ยวพ่อจะจัดการ
เสียงสองเสียงสาม
ไม่กล้ามอง
เธอจันเทวี
อ๋อดีวันนี้เต้นด้วย เจ้าพี่ดูมัน
เธอจะต้องหยุดได้แล้ว
เจ้าพี่ทำอย่างนี้กัน
ไหนกันเล่า
คนนี้เขาบอกว่าเกลียดหนูนักหนา
จันเทวีเธอเต้นอยู่คนเดียวเลยนะ
ใช่ เกลียดมากแลบลิ้นปิ้นตาใส่กันเถอะนะ
หนูกินแมลง
อ๋อ มันคงเป็นธรรมชาติของหนูสิท่า ไม่กินข้าวบ้างเหรอลูก
ไม่เอาอะ
ข้าว
ไม่อยากกิน
หนูชื่ออะไร
มาทำไม
เดี๋ยวจัดการให้ให้พี่เจรจาได้ไหม
แต่งตัวก็ผิดมนุษย์มานะ
มองทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมเนี่ยทำไมแม่ทำไมให้จะไม่เป็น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 
ก็ไม่เพราะแต่งตัวอย่างนี้เหรอถึงมีคนรักทั้งประเทศอะ ฮะ
เจ้าพี่บอกฉันเล่นในเรื่องไง นี่ในเรื่อง
เขา เขาเกลียดหนู
เนี่ยเธอเนี่ยนะ
ก็ในเรื่องของฉันต้องเกลียดอ่ะ
ตั้งแง่ตั้งค่ากับคนไม่ดี
พวก
แล้วเธอจะต่อยแบบฉันอีกแล้วนะ
ตัวแค่นี้จะต่อยคนเจ็บไหมเนี่ย ฮะถามจริง เนี่ยดูแขนสิเนี่ยจะต่อยคนเจ็บไหม
โอ้
ดำดง
ยังเป็นเสด็จพ่อ โอเค
โอเค
รู้ เออ
จะพูดอะไรก็พูดมา
ใจเย็นๆก่อนได้ไหมเล่า
เล่นหน้าเล่นตา
โอ้โหจะดุอยู่คนเดียวเนี่ย
ไหนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ถ้าไม่หยุดดุพี่จะจับล่ามแล้วนะ ดำดงมาทำไมลูก
หนูมาหาแฟน
คนรักของหนูชื่ออะไร
มาสุวิน
หนูมีสิ่งใดมายืนยัน
นี่ไง
ข้าต้องรู้ความจริงให้ได้ทหาร
พะยะค่ะ
เร่งนำพาตัวองค์ราชบุตรมัสวินมาขึ้นเฝ้าบัดเดียวนี้
รับได้เก้า องค์มัสวินเสด็จแล้ว
แห่หาพ่อมึงอ่ะ
เมื่อกี้นี้
โอ้โอ้นั่นนะจ๊ะสีส้ม
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้นี้ไอ้รถที่มันมีพญานาคคู่
พระกิษดารับรางวัลด้านหน้าเวทีด้วยครับ
มึงจะไปเล่นของเขา
ว้าว
ทำไม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้ช่อโตครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับ คิดถึงพี่หมีอะพี่หมีมาไหม ไม่มาขอบคุณครับ
กูเห็นกูเห็นเลยรถ
ไอ้เจอดีๆนะจ๊ะ
ช่วยกันถือไหม
เอาไปฮะเออเออมาไอ้เจ๊เจ๊จะถือฉันถือให้เอง
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตัวมึงเล็กกว่าช่อดอกไม้อีก
ก็บอกว่าตัวแค่นั้นน่ะ โอ้ยแต่ใจใหญ่ซะด้วย
คือช่วยถือเอง ช่วยถือ
ถือไวไหมอะ
ไหว
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับนะ
มึงอะ
ไม่ทางนี้ถูกไหมอะ ถูกไหมน้องเติ้ลช่วยถือหน่อย จับไว้ อ่าโอเค
อ๋อ
มึงไม่ต้องโผล่หน้าไปต้องเข้าถ่ายพระเอก
ก็เผื่อมีกูติดหน่อยนึงไง
สแลแซมแลมเสนอหนาสะระแหน
ขอบคุณครับ
เออ
เติ้ลฝากวางนะ
งงไอ้จ้า
เมื่อกี้กูเห็นนะไอ้รถพญานาคคู่เลื่อนเอง
แล้วมึงจะไปยุ่งกับของของเขาทำไมกูถามมึงเนี่ย พี่หาพี่เลนพี่ลึกกึกกือมึงอะ มึงจะโดนลงโทษสักวันหนึ่งแม่งกูจะให้พี่สมพงษ์ที่อยู่ในบ้านข้างหลังนี่มัน
ตั้งดีๆ
จัดการมึง
เอ้านุ่น
บ้านคนไหน
นุ่นไปเรียกเขาทำไมอะ
ไม่ได้พูด
นุ่นเรียกเขามาหานุ่นทำไงอะ
ไม่ได้พูด
เขาตามนุ่นกลับไปทำไงอะ
ขอโทษ
ขอโทษใคร
ขอโทษ
ใครอ่ะ
แม่มึงมั้ง
อ้าว
ไม่มี ไม่มีหรอกจ้ะ เขาหลับแล้ว
อ๋อ
เขาหลับอะไรเขามาดูลิเก ลิเกเล่นขนาดนี้เขาหลับเหรอ
มึงอ่ะไม่ต้องพูดถึงเขา เพราะมึงอ่ะ คนพี่ลึกอย่างมึงอ่ะเขาไม่อยากจะพูดด้วยหรอก กูพูดแค่ชื่อกูไม่ได้พูดนามสกุล
โอ้โห
ไม่จ้า
อันนี้ใครให้มาเนี่ย
เนี่ยไม่รู้ พี่ อะไรที่เขาโพกหัวเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ
เป็นพี่อิสลาม พี่เขาเป็นอิสลามเขามาดูลิเก
โอเค
เอา
เอาละดำดง
จ้ะพระเสด็จพ่อ
เมื่อหนูมาตามหาคนรัก นี่ไงลูกมัสวินช่วยพิจารณาทีสิว่าใช่คนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
หนูดูเอง ใช่ เอ็มเตอร์มองใครจ๊ะเอ้ไปหนึ่ง ไปหนึ่งอะเขามองใครน่ะ
อะไร
มองอันนี้มองอันนี้
ก็มองอยู่นี่ไง
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องหยอกเลยนะจ๊ะ ใครนั่นน่ะ
ไม่มีใครมีที่ไหนแล้ว
ใคร
ไม่มี
เธอกลัวเหรอ นุ่น
โอ๊ย เนี่ยพ่อมีแต่คนแกล้งหนู
พ่อก็กลัวเหมือนกันลูก
ไม่มีเลยหรอกข้าหยอกเล่น
คนนี้คือแฟนของหนูเอง
ข้าเนี่ยนะแฟนเจ้า
ฟังเลย
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
แหวน
ฮะ
อันนี้
เอามึงจะลำทำไมล่
นุ่นลำลำทำไมเนี่ยลำให้ใครดูเนี่ย
ฮะ
ลำลำให้ใครดูเนี่ย
ลำ พี่ปาเขาตีมา
ทำไม แค่รูปหัวเนี่ย
ถ้าถ้าเราไม่เล่น ถ้าเราไม่เล่นถึงคนอื่นได้ไหมอ่ะ
ได้
ถ้าเราเล่นกันแต่เราเองกับพี่ๆแค่นี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ได้
โอเคเจ้ามาทำอะไรที่นี่
มาหา
มาหาใคร
ไอ้ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้โถไอ้ตั้น เออ
ไม่ใช่ถุงเท้ามันย่น จะดึงให้
โอ้
พี่น้ำขาเลย
ถุงเท้ามันย่นจะดึงให้
ฮัจะไปเนี่ย
ไปหมดแล้วมั้ง
อ่าต่อไปนี้เลิกเลิกอะไร
เอาเอาเอาเลย
โอ้
ร้อนร้อนร้อน กูจะบอกว่าต่อไปนี้เลิกแกล้งนะใครแกล้งเจนุ่นนะ
ไม่แกล้งแล้ว
พอแล้วเลิกแกล้ง เลิกเลิกเลิก
เจ้ามาตามหาข้าอย่างนั้นเหรอดำดง
ตามหา ตีทำไม ตีแบบนี้ทำไม
แหมเก่งจังเมื่อกี้ตกใจหน้าซีดเลย
ไม่เอาเป็นเรื่องเงินเนี่ย เปิดไปได้แล้วมันมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เก่งนะกลัวแต่ยิ้มสู้ นี่ยิ้มสู้ยิ้มสู้ ยิ้มสู้ยิ้มสู้ ยิ้มยิ้มสู้ ให้รู้ว่าเราเราไม่กลัว นี่ข่มความกลัวด้วยความกล้า
คงความกล้าด้วยความหมามึงอะ เออ ข้าไม่กลัวข้าไม่เจ้าอยู่ข้างๆข้า
ไอตัวนั้นตัวดีเลย
เจ้ามาตามหาข้าเหรอ ตามหาทำไม
ตามหา ตามหาให้เดินไปเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเดินไปเป็นเพื่อนเหรอ
ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มสู้ ยิ้มสู้ยิ้มสู้
พี่ไปนั่งไม่นั่งตรงสว่างไหมจ๊ะ ไม่นั่งตรงสว่างไหมจ๊ะ ไม่นั่งมันยุงกัดเลยจ๊ะ
อะไรนะ
เขาจะได้ไม่ต้องมองข้างๆพอดี
อ๋อ แม่เขาบอกว่า เจ้าภาพหาต่อ เล่นวัดสีชมพูสิบคืนปีหน้า
อืม ย้ายที่เปลี่ยนที่เล่นเหรอ
เล่นตรงนี้นี่เลย
อ๋อ โอเค
สิบคืนขอเสียงปรบมือให้กับพนักงานเจ้าภาพด้วยครับ
แล้ว เออเอา
ขอบคุณครับ
แล้วสิบคืนนี่เราต้องไปนอนโรงแรมเหรอ
นอนนี่เลย
นอนโรงแรม
อ๋อโอเคโอเค
ดูท่าแล้ว ดูดูท่าแล้ว ข้าจะไม่สบายหรือไงตอนนั้นน่ะน่ะ
มันปีหน้านะ
ข้ารู้เลยว่าข้าไอตั้งแต่ปีนี้เดี๋ยวปีหน้าข้าต้องไปเจาะน้ำเกลือ
ไม่สบาย งั้นไม่รับ
ไม่รับไม่รับ
เออเดี๋ยวรับพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้มีงานแล้วจ้ะ
เออ ไม่รับไม่รับ
พรุ่งนี้ไม่ว่าง
ทำไมอะนุ่น วัดสีชมพูชื่อเขาก็ดูน่ารักดี
น่ารัก
แต่มาถึงแล้วเป็นไง
กูกู <laughs> ไม่กลัว เขาไม่ได้ไปเราไม่ต้องเราไม่
ข้าเช็ดเหงื่อ <laughs> ข้าเช็ดเหงื่อให้เจ้า
มันไม่กลัว
ทุกท่านอาจจะไม่รู้ครับดำดงอยู่หลังเวทีเวลาเขาแต่งเขาแต่งหน้าอย่างเงี้ย
มึงไม่ต้องสังเกตสังกากูทั้งหนาหรอก
แล้วมึง
กูแค่มองหาห้องน้ำ
เออ
เอาเงียบทำไมอ่ะ
เปล่าก็ฟังมึงพูดอยู่อะ
เขาจะเงียบทำไมนั่นน่ะ
เขาดูเธอเล่นอยู่ไง
โอ้
เธอมาตามหาฉันเหรอ
เจอ
แล้วเราเป็นอะไรกันน่ะ
ทำไมมึงเหมือนนี่มึงลอกแรกกับว่าดำดง
เป็น เป็นแฟน
มองอะไรหมาเนี่ย
เป็นแฟนจ้า
เออ
เป็นแฟนกันเหรอ
จ้า
ข้านี่นะแฟนเจ้า ดำดง
ช่วยตีเพลงให้มันสร้างสรรค์กว่านี้หน่อย ฮะ เขาไม่ได้มีงานศพปกติ
มอนร้องไห้ไงลูก
จะไม่มอนไม่มีใครร้องไห้ทั้งเงินนั่นแหละ
เอาแหละดำดง ข้าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ
เออ
ว่าแหวนวงนี้มาอยู่ที่เจ้าได้อย่างไร
ฉากหน้าด้วยไอ้เด้อมึงฉากหน้าที่กูจะเป็นหินน่ะมึงไปบอกเขาว่าไม่ต้องไฟมืดก็ได้
เอา
วันนี้ไม่ต้องไฟมืดก็ได้
ไม่ได้มันต้องเล่นไฟมืด
เดี๋ยวคนไม่เห็นกู
มันต้องเล่นมืดยังไงต้องเล่นมืด
มัน มันไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอก
เออ
เชื่อสิ เดี๋ยวลองเอาปิดไฟไหมล่ะ
เออ
ลองปิดไฟมืดเลย
เออ
ปิดเลย แหมมัน
จริงอ่ะ
มันแค่ไฟ
เอาเอาเอา
ไม่ใช่เป็นมันเป็นไฟ
เอาเอาให้มืดเลยครับปิดให้มืดเลย
ไฟเล่นการแสดงไง
เอา เอา
อปัญญาลองปิดไฟให้น้องนุ่นก่อนว่าฉากหน้าเป็นไง
พูด
ปิดจริงๆครับปิดจริง
พูดเล่น
เออ
ลองปิดให้หมดเลย
ไฟหน้าเวทีด้วย
ปึ๊บ
พูดปิดทำไมอ่ะปิด
หมดด้วย
ปิดทำไมอ่ะ ปิดทำไมอ่ะ ปิด นัวนัว พี่ฟ้า มาเต้นลำ ออกไม่ได้ จะเปิดจะปิดทำไมให้นานนักล่ะ
เป็นไง พอได้ไหม พอได้ไหม
นี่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 
โอเคไหมแบบเนี้ย พออยู่ได้
น่ากลัวไหมน่ากลัวไม่น่ากลัว อ่ะใส่ไว้อันนี้พระช่วยได้
ฮะ เออใครแกล้งอ่ะคอยดู อะไรนั่นน่ะ
อันนี้พระพระ
เออ
พระข้างหน้าเป็นพระ
เครื่องล้าง
ข้างหลัง กระดูกแม่กูเอง
เออ เอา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 ก่อน เอาเอาก่อน
ไม่เอาไม่เอาอะปกปักรักษา
ไม่เป็นไร
โอเค
เอาแหละดำดง ข้าเนี่ยไม่ใช่คนรักของเจ้าหรอก
ไม่เจอ
ข้าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าแหวนวงนี้มาอยู่ที่เจ้าได้เยี่ยงไร
อ้าว ไม่รู้ยังไงจ๊ะ
โอ้โหโอ้โหเข้มแข็ง
มันคงจะไม่ใช่หรอกนะ
ใช่เลยนะจ๊ะ
เจ้าจำคนผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดเลยนะจ๊ะ
ข้าไม่รู้ว่าแหวนวงนี้มาอยู่ที่เจ้าได้ยังไง
ไม่เอาก็เป็นคนให้มาแล้วนั่นน่ะ
เออ
ข้าไม่ได้ให้เจ้าข้าให้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอินทิรา
ก็ถ้าไม่ให้นั่นน่ะแล้วจะอยู่ในมืออยู่ในแหวนได้ไง
ก็ข้าไม่รู้ไงดำดงแต่เอาเถิดเจ้าจำไว้ว่า
ไม่จำ
ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
นุ่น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 
ไหนอะ
บนโลกใบนี้มีเพียงคนเดียว
นุ่นนุ่นนุ่น
ไหน
นุ่น
ไหนอะ
ข้าจะรักเพียงผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นคือ
ชื่อกูไอ้ไฟ
อ๋อ ต้องให้กูดูอะไร
เจ้าจำไว้ว่า
ไม่จำ
ชาตินี้
เอ้ย
ข้าจะรักเพียงคนเดียว
ไม่รู้
นั่นคืออินทิรา
ไม่
ไม่ใช่เจ้า ดำดงเจ้าจำไว้
ไปเว้ย
ข้าลาก่อน
ไปเว้ย ไปเว้ยนะจ๊ะ
ข้าลาก่อน
เออ เออ มึงมองหน้ากูทำไม
เฮ้ย
พระเจ้าบ้านหนูไม่หนูไม่กลัว
เออ ก่อนขึ้นรถก็บอกชื่อบอกนามนะไปกันกี่คนมากันกี่คน
มึงไม่ต้องมาหลอกกู กูไม่กลัว เออ
มีคนเขาบอกเอาไว้
กลัวนิดนึง
ถ้ามาในสถานที่น่ากลัวเวลาหนูจะกลับบ้าน หนูเรียกชื่อแค่คนที่มาทางเดียวกับหนูบนรถเท่านั้น คนที่หนูรู้จักเท่านั้น ใครไม่รู้จักไม่ต้องขึ้นรถเท่านั้นก็จบแล้ว ไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรเลย
หนู หนูกลัวลาย
อะไรนะลูก
หนูกลัวลายลงศพ
จะไปกลัวอะไรนักหนาเล่า ไม่ต้องกลัว
ไม่รู้
พ่อและทุกคน ยังอยู่เป็นเพื่อนหนู หนูเชื่อไหมลูก โลกเราสมัยนี้ มันหลากหลายสีสัน หลากหลายมุมมอง คนเขาเห็นดำดงเป็นแบบนี้ ใช่ อาจจะคิดไปต่างๆนานา ว่าดำดงต้องเป็นคนอย่างนั้น ว่าดำดงต้องเป็นคนแบบนี้ แต่มันไม่จำเป็นเลย เพราะว่าคนเหล่านั้น ที่กล่าวหาดำดงต่างๆนานา เขาไม่ได้มารับผิดชอบชีวิตหนู สิ่งที่หนูทำมันสง่างามยิ่งนัก ชีวิตของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง รับผิดชอบด้วยหน้าที่การงาน รับผิดชอบชีวิตครอบครัว ทั้งพ่อและแม่และพี่น้อง หนูจะต้องมาเจอปัญหาอะไรอีก มันไม่คู่ควรเลย เพียงแต่หวังให้หนู ได้ตื่นขึ้นมา และมีพลังที่สดใส มีอภินิหารภายในตัวเอง เหมือนความรัก ที่ทุกคนเขาส่งให้ดำดง ไม่มีมนุษย์คนใด ที่เอาความสกปรกภายในใจของตัวเอง เที่ยวไปป้ายสีคนอื่น กล่าวหาคนอื่น นั่นย่อมไม่ใช่มนุษย์ที่ดี แต่หนู ไม่เพียงแต่จะไม่เอาความสกปรกความเครียด ไปใส่คนอื่น หนูยังนำพาความสุข นำพาความรัก ความเผื่อแผ่มาสู่คนอื่น และผู้คนรอบข้าง นี่แหละ จึงเป็นความสง่างามในตัวของดำดง จำเอาไว้นะลูก บ้านจะเล็กจะใหญ่มันไม่สำคัญ สำคัญที่คนในครอบครัว สามัคคีรักกันแค่ไหน อ่านหนังสือออกว่าสำคัญ แต่มันไม่สำคัญ เท่าอ่านใจคนออก คนทำผิดแล้วยอมรับ อย่างน่าให้อภัยและน่าเชิดชู ดีกว่าคนที่ทำผิด แล้วไม่รู้ตัวเอง ไม่ว่ากี่พายุฝนจะถาโถมมาสู่ชีวิตหนู หลังจากนี้เราจะเขียนเรื่องราวบันทึกชีวิต ด้วยหัวใจสีม่วง และหัวใจสีส้ม ให้มาหล่อหลอมเป็นหัวใจบ้านบารมี หนูไม่ต้องเป็นที่หนึ่งที่ไหน แต่หนู คือที่หนึ่งในใจของทุกๆคนในที่นี่
ปรบมือเป็นกำลังใจครับ